ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้
ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้
ไม่ใช่เพียงแค่เนินเขาธรรมดา
ไม่ใช่เพียงแค่เนินเขาธรรมดา
แต่มันคือ เนิน 350 พื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้ด้วยหยาดเหงื่อและรอยเลือด
แต่มันคือเนิน 350 พื้นท่ายุทธศาสตร์
วินาทีที่ทหารไทยกำดินก้อนนี้ไว้แน่น
ที่ถูกจารึกไว้ด้วยหยาดเหงื่อและรอยเลือด
มันคือการประกาศก้องว่า นี่คือแผ่นดินของบรรพบุรุษ และวันนี้เราได้มันกลับคืนมาแบบ 100% ไม่มีการเจรจา
วินาทีที่ทหารไทยกำดินก้อนนี้ไว้แน่น
ไม่มีการถอยหลัง
มันคือการประกาศก้องว่า
เมื่ออธิปไตยถูกรุกล้ำกองทัพไทยจึงต้องตอบโต้อย่างสาสม
นี่คือแผ่นดินของบรรพบุรุษ
ในสมรภูมิที่เสียงปืนดังสนั่น
และวันนี้ เราได้มันกลับคืนมา
และท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเปลวเพลิงจากฝูงบินขับไล่
แบบ 100%
อะไรคือจุดเปลี่ยน
ไม่มีการเจรจา
ที่ทำให้กองกำลังฝั่งตรงข้ามต้องแตกพ่ายจนเป็นไม่ท่า
ไม่มีการถอยหลัง
และความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดินแห่งนี้คืออะไรกันแน่
เมื่ออธิปไตยถูกรุกราน
กองทัพไทย
เตรียมพบกับความจริงของปฏิบัติการทวงคืนแผ่นดินที่โลกต้องจารึก
จึงต้องตอบโต้อย่างสาสม ในสมรภูมิที่เสียงปืนดังสนั่น
ตั้งแต่การจู่โจมทางอากาศที่แม่นยำดังจับวาง ไปจนถึงการเผชิญหน้าในอุโมงค์มรณะที่ลึกกว่า
และท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเปลวเพลิงจากฝูงบินขับไล่
10 เมตร ทุกวินาทีต่อจากนี้คือหลักฐานแห่งความเกรียงไกรของทัพไทยที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ
อะไรคือจุดเปลี่ยน
แต่ก่อนที่ชัยชนะจะปรากฏ
ที่ทำให้กองกำลังฝั่งตรงข้าม
ทหารไทยต้องเผชิญกับดักมรณะที่ถูกวางไว้อย่างแยบยลซึ่งเกือบจะเปลี่ยนเส้นทางของ
ต้องแตกพ่ายจนเป็นไม่ท่า
และความลับที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดินแห่งเนินนี้
ประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล ทำไมพิกัดที่ชื่อว่าเนิน
คืออะไรกันแน่
350 ถึงมีความสำคัญจนกองทัพไทยต้องทุ่มสรรพกำลังเข้าแลก ในทางทหาร เนินแห่งนี้เปรียบเสมือนยอดมงกุฎของสมรภูมิ
ตั้งแต่การจู่โจมทางอากาศที่แม่นยำดังจับวาง
ด้วยความสูงที่ได้เปรียบ ใครก็ตามที่สามารถตั้งฐานที่มั่นบนจุดนี้ได้
ไปจนถึงการเผชิญหน้าในอุโมงค์มรณะที่ลึกกว่า 10เมตร
จะเท่ากับคุมชัยภูมิเหนือพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามได้ทั้งหมดอย่างเบ็ดเสร็จ จากยอดเนินนี้เราสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชาได้หลายสิบกิโลเมตร
ทุกวินาทีต่อจากนี้
ทำให้การวางแผนรับมือ
คือหลักฐานแห่งความเกรียงไกรของทัพไทย
หรือการชี้เป้าปืนใหญ่ ทำได้อย่างแม่นยำดังจับวาง นี่ไม่ใช่เพียงแค่เนินดินในป่าลึก แต่มันคือจุดยุทธศาสตร์ที่เป็นกุญแจสำคัญของอธิปไตยไทย
ที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ
หากเราเสียจุดนี้ไป หมู่บ้านตามแนวชายแดนของไทยจะตกอยู่ในรัศมีทำงานของอาวุธหลักทันที
แต่ก่อนที่ชัยชนะจะปรากฏ ทหารไทยต้องเผชิญกับดักมรณะ
แต่เมื่อทหารไทยยึดครองพื้นที่นี้ได้100%มันคือการสร้างกำแพงเหล็กที่ไม่มีวันพังทลาย
ที่ถูกวางไว้อย่างแยบยล
ดินทุกตารางนิ้วบนเนิน
ซึ่งเกือบจะเปลี่ยนเส้นทางของประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลได้
350คือมรดกจากบรรพบุรุษ ที่เราต้องรักษาไว้ด้วยชีวิต และชัยชนะครั้งนี้คือการพิสูจน์ว่าใครคือเจ้าของที่แท้จริงของแผ่นดินผืนนี้
ทำไมพิกัดที่ชื่อว่า เนิน 350ถึงมีความสำคัญ
แต่การจะยึดคืนพื้นที่ที่ถูกดัดแปลงเป็นป้อมปราการหินแข็งเช่นนี้
จนกองทัพไทยต้องทุ่มสับกำลังเข้าแลก
ไม่ใช่เรื่องง่าย ทัพบกไทยจึงต้องประสานงานกับเขี้ยวเล็บจากน่านฟ้า
ในทางทหาร
เพื่อเปิดทางสะดวกให้กับเหล่าทหารราบ
เนินแห่งนี้ เปรียบเสมือนยอดมงกุฎ
ปฏิบัติการสายฟ้าแลบที่เปลี่ยนสนามบทให้กลายเป็นนรกบนดิน
ด้วยความสูงที่ได้เปรียบ
เริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร
ใครก็ตามที่สามารถตั้งฐานท่านมั่นบนจุดนี้ได้
เมื่อคำสั่งโจมตีถูกอนุมัติท้องฟ้าเหนือชายแดนก็พลันเปลี่ยนเป็นสีเพลิง
จะเท่ากับคุมชัยภูมิเหนือพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามได้ทั้งหมดอย่างเบ็ดเสร็จ
ปฏิบัติการชั้นแรกเริ่มต้นด้วย กรงเล็บพญาอินทรีไทยที่โลกต้องเกรงขาม ฝูงบินขับไล่ F-16 ทะยานสู่ขอบฟ้า
จากยอดเนินนี้
ก่อนจะทำการหย่อนไข่หรือทิ้งระเบิดนำวิถีลงกลางพิกัดเป้าหมายอย่างแม่นยำดังจับวาง
เราสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหว ลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชา
ทุกพิกัดที่เป็นฐานปืนคอและคลังกระสุนของฝั่งตรงข้ามที่สตุงกระถุม
ได้หลายสิบกิโลเมตร ทำให้การวางแผนรับมือ
ต่างพินาศย่อยยับในพริบตา แต่ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงไม่ใช่แค่พลังทำลายล้างแต่คือความแม่นยำ
ทำได้อย่างแม่นยำดังจับวาง
กองทัพอากาศไทยพิสูจน์ให้เห็นว่า
นี่ไม่ใช่เพียงแค่เนินดินในป่าลึก
เราสามารถทำลายเป้าหมายทางทหารได้เด็ดขาด โดยที่โบราณสถานและตัวปราสาทใกล้เคียงไม่ได้รับความเสียหายแม้แต่น้อย
แต่มันคือจุดยุทธศาสตร์ ที่เป็นกุญแจสำคัญของอธิปไตยไทย
นี่คือความห่างชั้นของเทคโนโลยี ที่ฝั่งตรงข้ามไม่อาจยอมรับได้ นอกจาก F-16 แล้ว เครื่องบินโจมตีไลท์ AT-6
หากเราเสียจุดนี้ไป
ยังได้แสดงแสนยานุภาพในการกวาดล้างจุดยุทธศาสตร์ 8 จุดจนสิ้นซาก
หมู่บ้านตามแนวชายแดนของไทย จะตกอยู่ในรัศมี
ทำให้แนวหน้าเขมรแตกยับ
ทำงานของอาวุธหลักทันที
และตกอยู่ในความโกลาหลอย่างถึงที่สุด
แต่เมื่อทหารไทยยึดครองพื้นที่นี้ได้ 100%
ปฏิบัติการนี้ไม่เพียงแต่ทำลายอาวุธ แต่ยังเป็นการทำลายขวัญและกำลังใจของฝั่งตรงข้ามให้ราบคาบ
ดินทุกตารางนิ้วบนเนิน 350คือมรดกจากบรรพบุรุษ
ก่อนที่กองทัพบกจะเคลื่อนพลเข้าสู่พื้นที่ ทว่า
ที่เราต้องรักษาไว้ด้วยชีวิต
ท่ามกลางชัยชนะเหนือชั้นบนน่านฟ้า บนพื้นดิน
ทัพบกไทย
กลับมีการสละชีพที่บีบหัวใจคนไทยทั้งชาติ
จึงต้องประสานงานกับเขี้ยวเล็บจากน่านฟ้า
เรื่องราวของวีรบุรุษผู้สละชีพเพื่อแลกกับทุกตารางนิ้วของดินไทย
เพื่อเปิดทางสะดวก
คือใครกันแน่
ให้กับเหล่าทหารราบ
ความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้านชายแดน
ปฏิบัติการสายฟ้าแลบ
เมื่อขบวนรถที่บรรจุร่างของวีรบุรุษเคลื่อนผ่าน
ที่เปลี่ยนสนามบทให้กลายเป็นนรกบนดิน
ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหนือเนิน
เริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร
350 ครั้งนี้ ไม่ได้มาเพียงเพราะอาวุธที่ทันสมัยหรือยุทธวิธีที่เหนือชั้นเท่านั้น
เมื่อคำสั่งโจมตีถูกอนุมัติ
แต่มันแลกมาด้วยหยาดเลือดและเนื้อของเหล่าวีรชนผู้กล้า
ฝูงบินขับไล่ F-16
วันนี้คนไทยทั้งชาติต่างร่วมส่งใจต้อนรับ
ทะยานสู่ขอบฟ้า ก่อนจะทำการหย่อนไข่หรือทิ้งระเบิดนำวิถี
จ่าเริงและพลทหารพานุวัฒน์ สองวีรบุรุษผู้สละชีพ เพื่อปกป้องทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดินไทย ให้กลับสู่มาตุภูมิอย่างสมเกียรติสูงสุด ภาพประวัติศาสตร์ที่บีบหัวใจ คือชาวบ้านนับพันคน
และคลังกระสุนของฝั่งตรงข้าม
ต่างมารอรับศพด้วยความศรัทธาและน้ำตาที่นองหน้า
ที่สตุงเตรง
พวกเขายืนยันว่า
ต่างพินาศย่อยยับในพริบตา
วีรบุรุษที่ปกป้องแผ่นดินจะไม่มีวันถูกลืม และจะอยู่ในใจของเราตลอดไป
กู้คืนแผ่นดิน
แต่สิ่งที่ทำให้การสละชีพของวีรบุรุษครั้งนี้ ยิ่งใหญ่เกินความเจ็บปวดก็คือ หัวใจคนไทยต้องเจ็บช้ำยิ่งกว่า คือความอำมหิตของฝ่ายตรงข้ามที่วางกับดักระเบิดหนาแน่นไว้รอบร่างของผู้เสียชีวิต การกระทำที่ไร้มนุษยธรรมนี้ บีบให้ทีม EOD ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างยิ่งยวด ท่ามกลางอันตรายมูลเหียน ในการเดือทีเถดงโดยเจอเว การสละชีพของจ่าเริง และพลทหารพานุวัฒน์ไม่ใช่เพียงการสูญเสีย แต่คือไฟแห่งแรงผลักดัน ให้ทัพไทยเดินหน้ากวาดล้างศัตรูให้สิ้นซาก แต่เบื้องหลังการโจมตีที่พรากชีวิตวีรบุรุษ กองทัพไทยตรวจพบสิ่งผิดปกติ โดรนสังหารที่บินวนอยู่เหนือเนิน 350 ไม่ได้สั่งการจากฐานทัพทหาร แต่ถูกควบคุมมาจากรังสแกมเมอร์ในคาสิโนสีเทา ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีทำลายล้างนี้ หลักฐานชิ้นสำคัญถูกเปิดโปง จากการตรวจสอบซากโดรนพลีชีพที่ใช้โจมตีโรงพยาบาลพนมดงรักและทหารไทย พบว่าพวกมันไม่ใช่เทคโนโลยีทางการทหารทั่วไป แต่เป็นระบบโดรนสังหารที่มีการนำทางผ่านดาวเทียมที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง ข้อมูลเชิงลึกระบุว่า จุดควบคุมโดรนเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในค่ายทหาร แต่ถูกซ่อนอยู่ในรังสแกมเมอร์และคาสิโนในพื้นที่บ้านหาดเล็ก นี่คือความจริงที่น่ารังเกียจที่สุด คาสิโนเหล่านั้นไม่ใช่เพียงสถานที่เสี่ยงโชค แต่คือกองบัญชาการรบส่วนหน้าของกลุ่มทุนสีเทา เงินที่ถูกหลอกลวงไปจากกระเป๋าคนไทย ผ่านคอลเซ็นเตอร์และเว็บพนัน ถูกเปลี่ยนสภาพเป็นกระสุนปืนใหญ่ และโดรนสังหารเพื่อกลับมาถล่มคนไทยด้วยกันเอง ขบวนการที่ชั่วร้ายนี้เชื่อมโยงกับเครือข่ายสีเทาที่หนุนหลังนักการเมืองฝั่งตรงข้าม เพื่อแลกกับงบประมาณซื้ออาวุธ แต่กองทัพไทยรู้ทันกลโกงนี้แล้ว แล้วเราเตรียมใช้ยาแรงเพื่อตัดวงจรนี้ให้สิ้นซาก ทัพอากาศไทยจึงไม่รอช้า ประกาศเขตห้ามบิน และขีดเส้นตาย 3 ข้อที่จะสั่นคลอนถึงเก้าอี้ผู้นำในพนมเปญคำขาดที่ว่านี้จะรุนแรงขนาดไหน จนทำให้ฝ่ายตรงข้ามถึงกับต้องรีบรื้อถอนเขื่อนหนีตาย เมื่อสถานการณ์มาถึงจุดเดือด กองทัพไทยไม่ได้มาเพื่อเจรจาขอความเห็นใจ แต่มาเพื่อยื่นคำขาดที่ฝ่ายตรงข้ามไม่อาจปฏิเสธได้ เงื่อนไข 3 ข้อที่ชัดเจนที่สุดถูกส่งตรงไปยังแนวหน้า ข้อที่ 1 หยุดยิงทันทีในทุกแนวรบ ข้อที่ 2 ถอนกำลังทหารทั้งหมดออกจากพื้นที่ทับซ้อน และจุดยุทธศาสตร์ที่รุกล้ำเข้ามา และข้อที่ 3 ที่สำคัญที่สุด คือการส่งตัวอาชญากรสงครามที่สั่งการโจมตีพลเรือนให้ไทยดำเนินคดี นี่ไม่ใช่เพียงคำขู่ แต่คือขีดเส้นตายที่สั่นคลอนไปถึงกรุงพนมเปญ หากไม่ปฏิบัติตาม ทัพอากาศไทยพร้อมยกระดับการทำลายล้าง และทัพเรือจะปิดตายเส้นทางลำเลียงสู่เกาะกงอย่างถาวร แรงกดดันนี้ทำให้เราได้เห็นภาพประวัติศาสตร์ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเริ่มหวาดผวา และยอมรื้อถอนเขื่อนดักสกรที่รุกรานพื้นที่ทางน้ำของไทยทันที เพื่อหนีตาย กองทัพไทยยืนยันชัดเจนว่า อธิปไตยไทยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจรจาไม่ได้ และเราจะไม่หยุดจนกว่าเงื่อนไขทุกข้อจะได้รับการตอบสนองอย่างเบ็ดเสร็จ แต่ขณะที่การเมืองกำลังตึงเครียด ในสนามรบกลับมีการเผชิญหน้ากันของยักษ์ใหญ่เหล็กกล้า รถถัง V4 ของไทยต้องประจันหน้ากับ T-55 ของฝ่ายตรงข้าม ผลลัพธ์ของการดวลอาวุธหนักที่เทคโนโลยีห่างกันนับ 10 ปีจะเป็นอย่างไร บนพื้นดิน ความต่างของเทคโนโลยีได้พิสูจน์ให้โลกเห็นถึงความห่างชั้นที่เกินจะคิดจินตนาการ รถถัง T-55 ของฝั่งตรงข้าม ที่เคยถูกใช้เพื่อข่มขวัญชาวบ้านตามแนวชายแดน วันนี้กลับกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่รอวันถูกทำลาย ปัญหาใหญ่ที่สุดของ T-55 คือการขาดระบบตรวจจับความร้อน และกล้องมองกลางคืนที่ทันสมัยทำให้พวกมันเปรียบเสมือนคนตาบอดในยามค่ำคืน ในทางกลับกัน รถถัง V4 ของกองทัพไทย คือมัจจุราชที่มองเห็นทุกสรรพสิ่งในความมืด ด้วยระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำในระยะไกล และขีดความสามารถในการรบทุกสภาพอากาศทำให้ V4 สามารถจัดการกับเป้าหมายได้ ก่อนที่ศัตรูจะทันรู้ตัวว่าถูกจู่โจมจากทิศทางใด สภาพที่เห็นในสมรภูมิ คือความแหลกละเอียดของยานเกราะฝ่ายตรงข้ามที่ไม่อาจต้านทานกระสุนปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรของไทยได้เลย นี่คือความห่างชั้นที่ผู้นำฝ่ายนั้นไม่เคยยอมรับ แต่วันนี้ความจริงได้ปรากฏชัดแจ้งแล้วว่า พลังอำนาจของรถถังไทยนั้น ไร้เทียมทานในภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง เมื่อหน่วยยานเกราะเจาะทะลุแนวป้องกันชั้นแรกได้สำเร็จ เป้าหมายต่อไปของทัพไทย คือการตัดเส้นเลือดใหญ่ที่คอยส่งกำลังบำรุงให้ทหารหน้าแนว สะพานยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่าโอจิกกำลังจะถูก
ถูกลบออกจากแผนที่ในวินาทีต่อจากนี้ เพื่อหยุดยั้งการส่งอาวุธร้ายแรงที่ใช้ทำลายชีวิตคนไทย ทัพอากาศไทยตัดสินใจใช้ยาแรงในพิกัดที่สำคัญที่สุด นั่นคือ สะพานโอจิก สะพานนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทางข้ามน้ำธรรมดา แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่คอยลำเลียงสรรพาวุธ โดยเฉพาะรถบรรทุกกระสุนสำหรับเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ที่ฝ่ายตรงข้ามใช้ถล่มแนวหลังของเราอย่างบ้าคลั่ง ทันทีที่ระเบิดนำวิถีสัมผัสตัวสะพาน เสียงกัมปนาทก็ดังสนั่น พร้อมกับภาพของโครงสร้างคอนกรีตที่ขาดกระจุยกลายเป็นเศษซากในพริบตา ชัยชนะในจุดนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสถานการณ์ในสมรภูมิ เพราะเมื่อเส้นทางถูกตัดขาด ทหารหน้าแนวของเขมรที่เคยฮึกเหิม กลับต้องพบกับความจริงที่โหดร้าย พวกเขาถูกโดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์ ไร้ซึ่งเสบียง และไร้ซึ่งกระสุนที่จะต่อกรกับทัพไทยได้อีกต่อไป นี่คือยุทธศาสตร์ปิดประตูตีแมวที่แท้จริง เมื่อเราคุมจุดยุทธศาสตร์ได้ และตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงได้สำเร็จ ทางรอดของพวกเขาก็เหลือเพียงน้อยนิด ทัพไทยยังคงกดดันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามยอมรับเงื่อนไขทั้ง3ข้อยังไม่มีทางเลือก แต่ในขณะที่เส้นทางบนดินถูกตัดขาด ทหารไทยกลับพบความลับที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า ซ่อนอยู่ใต้ดิน อุโมงค์ลับที่ถูกขุดทิ้งไว้นับ10 ปี เพื่อใช้เป็นรังลับในการลอบโจมตีไทย ทัพไทยจะจัดการกับเขาวงกตมรณะนี้ได้อย่างไร ความจริงที่น่าตกใจถูกเปิดเผยเมื่อทหารไทยเข้าเคลียร์พื้นที่เนิน 350 เราพบอุโมงค์ลึกกว่า 10 เมตรซ่อนอยู่ใต้พื้นดินแห่งนี้ นี่ไม่ใช่หลุมหลบภัยธรรมดา แต่มันคือรังลับที่ถูกลักลอบขุดทิ้งไว้นานนับ10 ปี เพื่อรอวันโจมตีไทย ภายในอุโมงค์มีความซับซ้อนอย่างยิ่ง มีการเสริมคอนกรีตอย่างแน่นหนา และมีห้องบัญชาการลับที่ทนทานต่อแรงระเบิดได้อย่างสบายสบาย จากการตรวจสอบเชิงลึกพบว่า ข้างในมีทั้งห้องเก็บเสบียง และสายสื่อสารที่เชื่อมต่อตรงไปยังกัมพูชา แผนการที่ชั่วร้ายของพวกเขา คือการใช้ที่นี่เป็นฐานลับ เพื่อโผล่ขึ้นมาลอบโจมตีแนวหลังของเราในยามที่เราเผลอ แต่กรงเล็บไทยนั้นเร็วกว่าและแหลมคมกว่า ทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ค้นพบ แต่เราได้สั่งระเบิดปิดตายอุโมงค์มรณะเหล่านี้ทิ้งทั้งหมด เพื่อทำลายความหวังสุดท้ายของฝ่ายรุกราน การทำลายเขาวงกตใต้ดินนี้ คือการตอกฝาโลงให้กับยุทธศาสตร์การรบแบบกองโจรของฝั่งตรงข้าม และยืนยันว่าไม่มีที่ไหนบนดินไทยที่ศัตรูจะซ่อนตัวได้อีกต่อไป เมื่อแนวป้องกันทั้งบนดินและใต้ดินพังพินาศ ผู้นำฝ่ายนั้นก็ตกอยู่ในสถานการณ์จนมุมอย่างถึงที่สุด ตามบทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญ ตอนนี้เหลือทางรอดเพียง3ทางเท่านั้นสำหรับผู้ที่จนมุม ทางที่1คือการจบแบบซาดดัมฮุเซน นั่นคือการหนีไปซ่อนตัวอยู่ในรูดินอย่างขี้ขลาด รอวันที่ทหารไทยจะไปลากตัวออกมาให้ประจันหน้ากับความอับอายต่อสายตาโลก ทางที่2คือการลี้ภัยไปต่างประเทศ หอบทรัพย์สมบัติที่โกงกินมาจากหยาดเหงื่อประชาชนไปเสวยสุขในแดนไกล แล้วทิ้งให้ลูกน้องและทหารหน้าแนวต้องรับกรรมและเผชิญหน้ากับความตายแทน และทางที่3ซึ่งเป็นทางที่คนกัมพูชาต้องการมากที่สุด คือการชูธงขาว ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างราบคาบ คืนพื้นที่ทุกตารางนิ้วที่รุกล้ำและชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับคนไทย
อำนาจที่เคยสั่นคลอนบัดนี้กำลังจะพังทลายลง พร้อมกับกองทัพที่แตกพ่าย และเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ไม่มีปาฏิหาริย์ใดจะช่วยพวกเขาได้อีกต่อไป และดูเหมือนว่าทหารหน้าแนวของพวกเขาจะไม่รอคำสั่งจากเบื้องบนอีกต่อไป ภาพล่าสุดยืนยันถึงการยอมจำนนครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น แต่ในขณะที่ศัตรูวางอาวุธ กองทัพไทยจะปฏิบัติกับพวกเขาอย่างไร มนุษยธรรมของผู้ชนะจะถูกพิสูจน์ในวินาทีต่อจากนี้
แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะรุกรานและสร้างความเสียหายไว้มากมาย แต่ทหารไทยยังคงยึดมั่นในเมตตาธรรมอย่างสูงที่สุด เราดูแลเชลยศึกทุกคนที่วางอาวุธตามหลักสิทธิมนุษยชนสากลอย่างเคร่งครัด ภาพที่ปรากฏคือเชลยศึกเหล่านี้อยู่ในสภาพที่น่าเวทนา พวกเขาทั้งหิวโหยและเหนื่อยล้าอย่างหนัก เนื่องจากเสบียงจากแนวหลังส่งมาไม่ถึงพวกเขาเป็นเวลานานแล้ว หลังจากเส้นทางลำเลียงอาวุธถูกตัดขาด นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนของจิตวิญญาณ ในขณะที่ฝ่ายนั้นจงใจโจมตีโรงพยาบาลพนมดงรัก และทำลายไร่นาของเกษตรกรไทยจนวอดวาย แต่ทัพไทยกลับเลือกที่จะใช้ความเมตตาเพื่อลบความโกรธแค้น เรามอบอาหาร น้ำ และการรักษาพยาบาลให้แก่ผู้ที่ยอมจำนน เพราะเราเชื่อว่าชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่จำนวนศัตรูที่ถูกสังหาร แต่วัดกันที่การรักษาความเป็นมนุษย์เอาไว้ได้แม้ในยามสงคราม ความเมตตานี้เองที่ทำให้โลกได้เห็นว่า กองทัพไทยไม่ได้รบเพื่อทำลายใคร แต่รบเพื่อปกป้องความถูกต้องและศักดิ์ศรีของความเป็นคนอย่างแท้จริง เมื่อเสียงปืนสงบลง และศัตรูวางอาวุธ ก็ถึงเวลาที่แผ่นดินนี้จะได้รับการเยียวยา ภารกิจต่อไปคือการเปลี่ยนสนามรบที่เคยลุกเป็นไฟ ให้กลายเป็นเขตเศรษฐกิจที่มั่นคงและปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม แผนการกำแพงเหล็กที่กองทัพไทยเตรียมไว้เพื่ออนาคตคืออะไร เมื่อเสียงปืนที่สมรภูมิเนิน 350 เงียบลง ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้การรบก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นั่นคือการทวงคืนความรุ่งเรืองให้กลับมาสู่มาตุภูมิอีกครั้ง กองทัพไทยมีนโยบายที่ชัดเจนในการเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่มั่นคง ขณะนี้ทหารช่างเร่งนำเครื่องจักรกลหนักเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย เพื่อซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภคที่ได้รับความเสียหายจากน้ำมือผู้รุกราน ไม่ว่าจะเป็นถนน สะพาน หรืออาคารบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน
ความหวังใหม่กำลังงอกเงยขึ้นมาท่ามกลางเถ้าถ่าน สงครามอาจทำลายไร่อ้อยไปนับพันไร่ แต่ความพ่ายแพ้ของฝ่ายตรงข้ามทำให้เกษตรกรไทยกลับมายิ้มได้อีกครั้ง ภาพของต้นอ้อยต้นใหม่ที่กำลังจะโตขึ้นบนแผ่นดินที่เพิ่งผ่านการปะทะ คือเครื่องพิสูจน์ถึงจิตวิญญาณของคนไทยที่ไม่เคยยอมจำนนต่อโชคชะตา อย่างไรก็ตาม ชัยชนะครั้งนี้จะไม่เสียเปล่า กองทัพไทยได้เตรียมการสร้างกำแพงเหล็กที่ทรงพลังและแข็งแกร่งกว่าเดิม นี่คือระบบความมั่นคงแบบบูรณาการ ที่จะเปลี่ยนแนวชายแดนให้กลายเป็นป้อมปราการที่ยากจะทำลาย เพื่อเป็นหลักประกันว่า อธิปไตยของไทยจะศักดิ์สิทธิ์ และไม่สามารถเจรจาได้อีกต่อไป พี่น้องชาวสุรินทร์และตราดจะได้รับแผ่นดินคืนอย่างสงบสุขและมั่นคงถาวร แต่ก่อนที่จะปิดฉากมหากาพย์การรบครั้งนี้ ยังมีความจริงอีกด้านหนึ่งที่โลกอาจไม่เคยรู้ ใครคือนายทุนลึกลับที่อยู่เบื้องหลังการส่งอาวุธร้ายแรงให้เขมร และบทสรุปสุดท้ายที่จะประกาศความเกรียงไกรของทหารไทยในตอนจบคืออะไร วินาทีที่รอคอยมานานถึง 13 วันสิ้นสุดลงแล้ว ชัยชนะที่เนิน 350 ครั้งนี้ คือการตอกย้ำให้โลกและเพื่อนบ้านได้ประจักษ์ว่า อธิปไตยของไทยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใครจะมาละเมิดมิได้ เราไม่ได้รบเพื่อไปรุกรานใคร แต่เรารบเพื่อปกป้องบ้านของเรา และวันนี้กองทัพไทยทำสำเร็จแล้วครับ ก่อนจากกันในวันนี้ ขอให้เราทุกคนร่วมกันส่งดวงวิญญาณของจ่าเริง และพลทหารภานุวัฒน์วีรบุรุษผู้สละชีพเพื่อแผ่นดินไทยสู่สุคติ ความเสียสละของพวกท่านจะเป็นแสงสว่างนำทาง และเป็นเกียรติประวัติให้ลูกหลานไทยตราบนานเท่านาน เราจะไม่ลืมพวกท่านอย่างแน่นอนครับ แล้วคุณล่ะครับ หลังจากได้รับชมบทวิเคราะห์นี้ คุณคิดว่าอนาคตของผู้นำฝ่ายนั้นจะเป็นอย่างไร พิมพ์1หากคุณคิดว่าเขาจะหนีไปซ่อนอยู่ในรูดิน พิมพ์2หากคุณคิดว่าเขาจะหอบเงินหนีไปลี้ภัยต่างประเทศ หรือพิมพ์3หากคุณคิดว่าเขาต้องยอมจำนนและคืนพื้นที่ทั้งหมดให้ไทย คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยครับ